มันจะหน่วยใหญ่ เบิดละ มีวางอยู่สิบกว่าหมากเลย
อืมโทษ
อันที่เขามาเอาหมอเขามาลุมนะ ข้างหลังจากแล้ว
บังบ่ อยากแก้เสียก็หอดแห้ง
สวัสดีครับกินข้าวด้วยครับ
นี่จันหอมจ้า
มีไผเบิ่งแน่เนาะ
ตำมะฮุงตำมะม่วง
วันนี้มีสองตำนะครับแล้วก็มีผัดและมีทอด
เจ๊ๆได้ตำม่วงนะ
ใช่เลย
เห็ด หมูเลยเห็ดหมูทอดกระเทียมอยู่บนมือ
อืมเรื่อง
หมูเทียม
อืม
รู้สึกว่าอากาศมันร้อนมากก็เลยถอดเสื้อ
เขาเราก็หุ้งเลย
ขออภัยด้วย
สองเที่ยงคืนแล้ว
มึงนะ หาไปส่งหาทกสเลย จาน
ก็มากุ้งสด
อืม
มันคือมีกุ้งสดนำ
นะ
ใช่บ่จำ
ครับ แซ่บอยู่แล้วแซ่บมัน
กุ้งซีอิ๊วเป็นใจว่ะ
เขาตำป่า
ตำมันคือได้กี้อะนะ ตำใส่หอยใส่ข้าวปุ้น แล้วก็เอาอันพักอันนั้นห้วยแล้วก็แล้วนะคือคักปานนั้นนะ
แม่
แล้วนี่นะมีหยังใส่เบิดละ
จะรู้ป่ะ มีตรงหน้าป่ะน่ะไอ้วัดที่ผสมถนนให้น้องไอ้คนที่เฮ็ดเป็นร้านอาหาร ขายขนมขายข้าวปุ้นขายอย่าง บ่ต้องมาตลาดนะ ไปอ่านการไว้นะ
โจ
แม่นทางคนเที่ยวอยู่บ่เนี่ย
ไปหอดหอดตึกเขา
มาแต่ในป่าเขาก็ยังเข่าเนาะ
อันนี้ครูเที่ยวเด้อในครูวัดน้องแข้งอะนะย่างมาวัดท่า
ยังพัน
เอาอีหลีเลย
คนเขายังเข่าเจ้าเจ้าบ่เป็นไปได้นะ
อ้วน เราลัดไปทางหน้าบ้านแม่แหม่มบ่
โดนบัด
เอาเสือกรัดที่นี่
นี่เรา
เราหลัดหลัดยางมา
รัด
ส่วนมาก
บอกเราสิญามาบ้านอรุณพัฒน์นี่เป็นยักษ์
บ่ บ่เสือกกับพานสิบ้านเฮา
เพราะว่า
บ่จะ
พาน
อันนั้นนะ
ส่วนกับขึ้นรถน้ำกะ
เราบ่
บ่เลย
บ่บ่เราเราอัน
ขึ้นได้
บ่
นั้นเขาอันอย่างเขาอย่าง
เราปฏิฐานไว้ว่าขอเดินขามาแต่ขา
อืม อ่า อ่า
แต่ขาเมื่อ
กลับเนี่ยมีแต่คนอยากเป็นเจ้าภาพ
อืม
ขากลับเนี่ย มีแต่คนเป็นเจ้าภาพเบิด
เราก็เดินคุยโทรศัพท์มานำทางเราอะ
อืมเรามาเรามาสอนในนี่เด้
บ่กลับเด้อ ตะกี้ก็อยู่กับตะลองข่อย
แล้วเคยซิกมาเท่านึง
เอาน้ำมาลอง
ซิกมาอยู่บ่ได้แล้วมันบ่คือเก่า เขาอยากบวช มันมีเมียคนเดียวเมียหายซิกซิกอ่ะ ซิกแล้วก็ใส่ชุดขาวมาวัดคือเก่า
อืม
ใส่กำหมูคือเก่า
ใจมันน่ะนะใจ
อืมแล้วอยากบวช
เราน่าเราน่าสิแบบคล้ายๆปฏิญาณตน
มัน
อืมแล้วอยากบวช
ไว้จั่งซั้นจั่งซี้คือสิเว้าไว้นะ
อืม
แล้วว่าว่าอยู่ว่าปฏิญาณตนไว้ว่า ฝนจะตกแดดสิออก ย่าง
อืม
มันมีหมู่มาคนเดียวคนเดียว
น้ำเดียว
ลูก
ตะกี้นะ
ลูกศิษย์ลูกน้องบ่มาก็ได้
ตะกี้อีหลีนั่นเลาบ่ได้ย่างในถนนเดะ
ถอดเสื้อแล้ว
ลัดนายายโปนี่ไปฮอดซอยพ่อใหญ่สินตะกี้นะ ไป ซุมข้อยขี่รถพ่วงไปลัดเอาอยู่ในโค้งเอาน้ำไปให้
เราเกรงใจพวกถวายน้ำถวายหยังเนี่ยนะแล้วก็เริ่มแล้วก็หลีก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  แล้ววัดที่นี่มันมีหลายคนมีหลายองค์มานำเรา
ตะกี้มีองค์เดียว
เออ
เดี๋ยวนี้
สุมนั้นบ่มาสุมนั้นน่ะค่า ค่ากิจกรรมในวัดหั่นล่ะ
บ่มาแนวใดเด็กคันเด็กน้อยเนาะ
เออบักเด็กน้อยมันก็มันก็ย่างบ่ไหวเนาะ
สิทนสิส่ำใด นาดีในบ้านนาดีนะมันบ่แม่นบ้านโคก
บักไก่
โอ้โหหัวปุ๊บ
เอาข้อหูหัวไปพุ่น
ทำไมอีดี
ในยามในยามตอนนั้นมีแต่พระ
ยังไม่อีดีเลยล่ะ
ร้องครับวันนี้ร้องอยู่ครับ
ชาร์จแบตก่อน
เอาอย่างมาน่ะเฮาเฮาที่เราไปหาคุณเนาะเพื่อกลับคุณมาน่ะ
อาบเอาครับแป้งแป้งอาบเอาครับ
เมื่อกลับคุณมาเรามาหอบเห็นเนาะไม่ไหวแล้วอย่างน้อยอีดี
แล้วก็ย่างตับตับตับของเราเนาะ ยามแล้งยามเกี่ยวข้าวแล้วยังย่างลัดธงเลยนะ แล้วก็เกรงใจญาติโยม แต่ก่อนเนี่ยยังมาดัดใส่ ถวายน้ำถวายในเราอีก
มื้อน่ะหอยเป็นจั่งใดมันบ่มีข้าวคั่วบ่นะ
เบิร์ดกันละ
อืมเข้าไปแล้ว แทบไปแทบอยู่
มันส้มจั่งใด มันบ่มีเครื่องปรุงเลยบ่
ขนาดกับกล้วยหันนะหัว
ขอไข่เร็ว
เราอยู่ไข่เหรอ
หนูไม่ชอบผักบุ้ง
กินเยอะๆนะ
หนูก็กินให้หมดเลย
อ้าวโอเค
อ่ะ
กินแซ่บบ่
เห็ดไหมเห็ดไหม
เอาเห็ดไหม เอา
ไม่เผ็ดไหมเห็ดไหมอร่อยนะ
โอ้มันกินข้าวสองจานเด้อ
คิดว่าของเห็ดแซ่บ
จานสอง
หมดแล้วไม่เป็นไรผักนิดเดียวเอง
ไม่เอาหนูไม่ชอบ
ส่งเสียงหน่อยนะ นะ รู้จักใครอ่ะ
ใส่แป้งอันนั้นครับ แป้ง แป้งทอดกรอบไอเบียครับ
ว่าอยู่เบิดเร็วแท้ แป้งขาดตลาดแป้งอะ
อันมากหนากับเครื่องมักไก่ครับ อันมากหนา
โทรหา ตาเกลอ่ะ
มื้ออื่น บ่ว่ามื้อนี้ มื้ออื่นต้อง สู่แป้งตัวเก่าบ่ได้
อืมมื้อนี้มีแต่คนย่องข่อยขาวบัดนี้โอ้ยขาวคุมื้อมื้อนี้ล่ะข่อยขาว
อยากได้อยากได้แป้งเก่าอะนะแป้งมันแต่มันงามอะนะ
มึงก็มาส่งแฟนเก่ามาด้วย
ทำไม
ตัวแฟนตัวเก่าบ่มีบ่โทรหาบ่
อ๋อ มันถามว่า
นี่หัวหอยพี่ ยำไป ยำมันเบิด
<laughs> ในเวลานอนน้องพีแล้ว <laughs> กระทะบ่พอใส่ดอกครับมันน้อย
อืม
ฮอดมื้อนี้สรุปแล้วเช็ควีไว้ถึง ถึงแสนหรือยัง
อืม
ไม่ดี
หมื่นเจ็ดบาท
มืดจัด
ขายดีได้อน้ำพายเจ้านะ บ่มีบ่มี มันหายากเนาะตัวนี้เนาะ
อืมเอาพวกคู่พวกอย่างบ้าง
เขาขายสามสิบสี่สิบหมดแล้วมือ
สาวเจนไปอาบน้ำครับสาวเจน
ไปซื้ออันยวน
สามสิบห้าสี่สิบ
น้องหอยพวกเนี้ยสามหน่วยร้อยเลย
สามหา อืม
มาถามป้าขายทุกวันเออขายทุกวันน่ะดอกอยู่แถวๆนี้เราเอาหม่อมแถวนี้เขาจะไม่ได้ตลาดตะลุงเด้อดอก
คนมักกินในช่วงยามเนี้ยมันหายาก
เราก็มาถึงจังหวะพอดีเลย มันร้อน
อย่างเงี้ย
ร้อนใจพอดี
แต่เครื่องเฮาเครื่องวุ่นเฮาติบ่น่าซื้อมาเลยเนาะ
อืม
เอาเขาสั่งเขาเอาเลยบ่
แต่เขาจังจะเอาอันนี้ให้เขา
อืม
ก็แล้วว่าสิ
มีมีคนซื้อขายเลย บ่ต้องขาดทุนก็ได้เอาแต่แค่ทุนคืนรีบขายออกเลย
เบิ่งแล้วกำไรมันได้ยากนะ มันลงมันลงทุนหลาย
รีบขายออกเลยเครื่องเครื่อง
หม้อน้ำแข็งเปลือง
น้ำแข็งเรานะ
น้ำแข็งเปลือง
มันมีฝา
มันบ่ธรรมดาเลย
เหลืออีกบัดนี้
มันบ่มีฝาปิด
อืม
มันบ่ธรรมดาเลย รีบถ้ามีคนซื้อแล้วรีบขายออกเลยแล้ว ว่าจะบ่ขาดทุนก็ได้ เขาขาดทุนก็ได้เล็กๆน้อยๆนะเขาได้กำไรอยู่แล้ว
อืม
เพราะว่าเขาขายมาก่อนแล้วแม่นบ่
ตาหันละ มันไปเอาหรอก เขาเคยออกไปขายโซ่เสือยังไง
เออแต่ยามร้อนร้อนแห้งอย่างบ่แน่
อืม ปีใหม่ น้ำท่ามทำนะ
มันต้องมีคนวิ่ง
อืมมันคนขาย
วิ่งขาย
อยู่
เออแหล่งท่องเที่ยวตรงนั้นนะว่า แต่ว่ามันต้องมีลูกน้อง
เปลืองแข็งขนาดนั้น อันอื่นดีเบิ้ล เริ่มแข็งเปลืองขนาดนั้น
เปลืองยีนเนาะ
มันมีฝาปิดกับตัวถังมันมันเป็นถังสแตนเลสมันมีสองชั้นมันเป็นถังพลาสติกชั้นเดียว
วันนี้ตำ ตำซั่วครับ แล้วก็ ตำบักม่วงครับ แล้วก็ทอดไข่
กินแล้วเอาแล้ว
ผัดเห็ด เห็ดเห็ดโครนแม่นบ่แม่
หกคน น้องวันใหม่กินข้าวอยู่ยังไม่ทำกันบ้าน จำทับทิมนะ ยัง
มามาเลย
ฮะ
ไม่ต้องการพัดลม
ยกมาหันมา ปิดสวิตช์ปิดสวิตช์นี่มา
ยุงกัดมึงแล้วมึงต้องขายพัดลม
ปิดสวิตช์ที่แดงๆตัวนี้ตัวนี้ไม่ตัวนี้ตัวนี้ที่สองอันแรกอันแรกไม่ไม่อันแรก ปิดสีแดง ปิดตัวนี้ปิดสวิตช์สีแดงปิดลง เออกดลงเออนั่นแหละมันหยุดแล้วนะเห็นไหมเออนั่นแหละ กินเหงื่อมันคือ สองแถว คือจะอยากเขียวมันคือจะหยำก็ได้ คือจะอยาก
มีทั้งผัดมีทั้งตำ
มะพร้าววันนี้เรียกไปวันนี้ขายหมดอยู่จ้า แต่ในบ้านยังเหลือเยอะ ลงมะพร้าวสามพันลูก วันนี้ขายจ้ะ
กลางหลังกลางหลัง
เออยุง
อืม ตีลงไป เปิดโอกาสแล้วตีเลยอ่ะ
ฟาดเบิดแห้งเลยบางอย่าง
มีขายประมาณหาร้อยลูกจ้ะ มันตรงๆ
เสาร์อาทิตย์เนาะคือสิคักเนาะ
อืม ตอนที่ถึงงานไปคนละ
ข้างหน้า
อืม
เขาเขียนป้ายไว้บ่อยจังเลย เขียนคนไปตั้งอยู่
นะ
ใช่ไหม
เมื่อเนี่ย พวก ราชการนรขเขามา เมียมึงเลย ว่าพอนอขอนี้แล้วเศรษฐกิจมาเฝ้าแทน
บอกแต่เสียไปตั้งเรือน
สาวเจนมาแล้วครับสาวเจนมาแล้ว
มาเลย อืม
เขามี
อืมสาวเจนใส่สีเหลืองมาเลยครับ
เจนใส่ชุดเป็ดมานะคะ
เอาว่า
อืม
ใส่ชุดนอนมาได้นอน
เอาว่าพ่อจุ
อ๋อใส่ชุดเป็ดเหรอ
โอ้กานอนนี่เลย
ถ้าโดนฝ่ามือแม่
บอ
เป็ดจะกัดเลยเหรอครับวันนี้เป็ดจะกัดเลยเหรอ
ทุบตับเรื่อยนั่นนะทุบโต๊ะมา
ฮะ
ทุบตับทุบโต๊ะ
มาแล้วจ้ามากินข้าวกันนะจ้ากินตำมะม่วงแซ่บๆตำมะม่วง
มันป่ามากเลยนะป่า
ได้เวลาแล้วก็มาละ
เริ่มมากินข้าว
อืม
บอพ่อก็เมาบัด
อืมยาแล้ว
อ่าไปแล้ว
มันสิบ่ตำกันบ่
บอ อย่าไป ให้เราอย่าไปบอกเนาะ ก็เดี๋ยวมากินเนาะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกค
อืม
น
โอ้
สวัสดีนะคะ
สาวเจนมาแล้วนะครับ
นอนนอนเออนอนนอนมาสั่นอาบน้ำไหม
สาวเจนมาแล้วนะครับ อืม
แต่งตัวเราเลยจะอาบนะอันนี้เราจะนอนแล้วค่ะ
ไม่ไกลค่ะประมาณสองร้อยเมตร
สาวเจนแต่งตัวรอบ่าวพีแล้วครับบ่าวพีกำลังกินข้าวอยู่
อืม
อือหือ
มาเด้อจ้ามาเด้อจ้ามาเด้อจ้า
มาตัว
มาเด้อค่ะ
อืม
ห้าร้อยเมตรแม่เอ้ย
อืม
ห้าร้อยเมตรไว้
หอดแล้ว
บ่เป็นสักสองร้อยเด้อ
ย่างไป ย่างไปหอดที่ที่ละ
จันมาได้ไหนจัน
ห้า
จ้า
ไข่ขาวหม่องใด
ห้าร้อยเมตรกับห้าร้อยเมตรใครจะโกง
ไม่ได้ขาวเลย
จ้ามาเด้อผู้ใดล่ะผู้ใดล่ะ
อืมมาจ้า ที่เบอร์ประจอดที่เรือไปเรือไม่
มาเด้อค่ะโอ้สาวเจนขนาดขาวเด้อ
อืม วันนี้สาวเจนสวยนะครับ
เหลืองหุ้ยเลย ชุดนอนไม่ได้นอนนะคะ อ่าเป็นแซ่บแท้
วันนี้สงสัย สาวเจนจะเจ็บตัวแล้วครับต้องกินยาพาราแล้ว
โอ้
โอ้อิ่มทีนี้นะกินยาคือบ่อิ่มตักใส่เขาแบบอิ่มมัน
บอกอ่า อันนี้นะเอ้ย
กินของแซ่บเพื่อนของกัน อยากกินตำมัน
พ่อย้อมผม ย้อมผมเลยพ่อนะ
ยัง
ยังมีเวลายอม
เป็นพระเอก เอ็ม วี เลย
แม่ยังบ่ว่างยอมแม่ค้าขายของข้าวอยู่ แม่ยังอดหาเงินอยู่ตอนนี้ ไว้ที่หลังผมนะ
ที่จริงแล้วว่าจะ
ปีปีหน้าปีหน้าผมจะยอม
ต้องสามมันนะ
ที่จริงแล้ว ที่จริงแล้วว่าจะอนุรักษ์นะครับอนุรักษ์
ชอบพัน ออกไปสายเราแล้วหย่อนนะให้
จริงๆแล้วอยากจะอนุรักษ์นะครับ แต่ว่าบางครั้งก็ มีอะไรล่ะ มีกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเข้ามาเล็กๆน้อย
มันยังกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งพ่อเอ้ย
ๆนะ
ฮะ
หนอน
บอก มันยังกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง
มีหนอนเล็กหนอนใหญ่ สอดแทรกเข้ามา
อืม
สอดแทรกเข้ามาก็เลยไม่อยากยอม
อืม
นอน
แต่ถ้าแต่ถ้าแต่ถ้าพูดแบบวันใหม่อ่ะบอกว่า
นอนบ้าง
พ่อทาสี ผมด้วยวันใหม่บอก
อืม
ที่ผมพูดไปก็พูดสนุกนะครับแต่ถือสาตามภาษาของคน ชอบสนุกครับ
น้องคือยิ้มไว้ค่ะ
แต่เช้าเย้าแย่กันไปเฉยๆนะครับ
น้อยดีกินก่อนหมู
บอก
ดีกินข้าวเหนียวบนตะปั่นนั่งละ
อืมเยี่ยมยัง
นั่นเหรอ
บอก
แม่น้องขาวพ่อน้องขาวที่ชอบ
อืม
มันปั่นกว่าไปหิวแห้ง
อารมณ์คือติดบัน
อืม
เพิ่นปิดเองเพิ่น
ยุงหมาหรือว่า
เพิ่นปิดเอง
ไหนลูกมา
อืม
ยุงบ่หามหรือว่าหำ
นะเพิ่นปิดเองเพิ่น
คนในพักแบบพ่อพี่แบบ
พี่บางคนพักวะ
แม่กินเห็ดไว้
แบบ
ซอเจนต้องซิมฝีมือบาวพี่ก่อนนะคะ จังชินอนรับ
นะ
อืม อืม
หมดแล้วนะ
อร่อย ไม่เผ็ดเลย
หมดแล้ว ฮะ
ให้หมดแล้ว
ไข่หมดแล้ว
เบาเบียร์ไปอาบน้ำจ้า
อ่าอ่า ล้างมือก่อนลูกล้างมือก่อนเร็ว
ทำไรลูกล้างมือ
อืม
โอ้
มันจะควงอ่ะ
ทำไม หนูคือหัวจักคว่ำเลยวะ ล้างมือเลย
อืม
อ้าว
กลับ
ใครลูกใครเนี่ยใครเป็นลูกใครเนี่ย
กลับกลับ ลูกข่อยเด้อ
ลูก เหรอ
อืมไม่เอา หาน้ำเลย
อืมข้างหลัง
อ่ะ อืม
มีเราหลอกมานำบ่
อืม
เอาหลอกมานำบ่เนาะ เดี๋ยวให้ไปส่งใส่รถเดินน้ำเนาะ
โอ้อร่อยจริงๆค่ะ
แซ่บหลายบ่ แซ่บหลายเด้อ
อืม อร่อย
พอกินของแซ่บพอนะ
พออยู่ทั้งวันพอก็เลยกินแซ่บ
อืม
ขอโทษขออภัยด้วยที่ถอดเสื้อ ร้อนมากเลยครับ
วันนี้ร้อนจริงๆค่ะวันนี้
วันนี้ อาบน้ำครั้งที่สองนะครับครั้งที่สามกลับบ้านก็จะอาบอีกแล้ว
เอา เอาเอาฝนอ่ะ กลางคืนกระตกใครแน่
มันอ้าวมากเลยครับ
กลางคืนตกกับใครแน่เด้อ
ไม่มีเสียงแดดแต่ว่าอ้าว
อืมต้องซื้อให้ มีเบี้ยเดียสินะคะเขาเขาขายดี
มัน
ถ้าเป็ดมึงกลัวเอาขี่รถเล่นมาจอดไว้เลยเด้อ
ยังไงยังไงก็ขอโทษแฟนคลับด้วยที่ถอดเสื้อกินข้าว
อืมแมลงสัตว์
ร้อนมากเลย
แมลงสัตว์ไปอีกบ่
แฟนคลับให้อภัยอยู่
พ่อเป็นคนขี้ร้อนครับ
อืม
ร้อนนิดร้อนหน่อยพ่อกระโดดน้ำเลยน้ำห้วยน้ำหนองเลย นั่นก็มีน้ำติดแต่เสื้อผ้าให้เปียกเลย
เจ้าก็พัดแสบเลย
นอนกินโลด
เอาอะไร
ฝีมือพิเศษเลย
เนาะตะบมเนาะ
ฝีมือพิเศษแล้วมึง
อืมตะบมเฮ็ดแซ่บ
แต่กี้แต่ก่อนคือบ่พิเศษแบบนี้เลยวะ
เนี่ยก็ ว่าพี่เฮ็ดแซ่บอะไรเนาะพอผมเนาะ
นี่มันผัดแซ่บเลยมึง
แซ่บ
หรือว่ามันใส่ชูรสหลายบ่วะ
คอยมักใส่เนี่ยนะแม่ กระเทียม
อืม
กระเทียมทอดอะไร
อืม แซ่บนะ
เทียมเจียว
อืม น้ำเทียมเจียวแบบ
ผัดเผ็ดมีแต่ผัดเผ็ดเฉยๆมันมันไม่เมื่อหมู
อืม
แซ่บบ่อ้วนอืม
เผ็ดธรรมชาตินะครับตรงนี้ ไม่มีหมูไม่มีเนื้อ
เออเฮ็ดยังกันแม่ เออเฮ็ดยัง
เห็ดโคน
หืม
เห็ดโคนเอาสมุนไพรกินผักเนาะ
เห็ดโคน
อืมเอากับมึงเลย
อืม อืม
จ้าแม่จะรอกินนะคะ
ทำให้สาวเจียนกินด้วยนะคะ สาวเจียนอยากกินลาบหมู
อืม อืม
อันอาหารเหนือแม่มักอันนั้น
อืมอันนี้ก็
อัวนะ
มักลู่เหรอ
อัวน่ะอัว
น้ำกินน้ำเงี้ยว
อัวกับน้ำจีนน้ำเงี้ยวแล้วก็น้ำพริกหนุ่มนะ มักน้ำพริกหนุ่ม
ดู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 ผ่ารุดไหม
แล้วก็ไปอยู่เชียงใหม่อะ มักซื้อน้ำพริกหนุ่ม
ถ้าเป็น ถ้าเป็นภาคเหนือนะครับพ่อพ่อชอบทุกน้ำเลยครับ
เงี้ยว
เนาะ
อืมตอนนี้น้ำแม่ฮ่องสอนกำลังลงมาพ่อก็ชอบเหมือนกัน <laughs> ขอโทษขออภัยด้วยกระเช้าเย้าแหย่กันเฉยๆครับที่จริงแล้วก็ เป็นห่วงแล้วก็คิดถึงพี่น้องแม่ฮ่องสอน แล้วก็ลำปางด้วยนะครับเนี่ยน้ำน้ำเหนือกำลังลงมาเลย
ภาคเหนือ
แพ้ได้บอกเลย
ครับ อืมจังหวัดแพร่จังหวัดน่านโดนหมดแล้วครับวันนี้
แพ้กัน
ผมดูแล้ว
สงสารเนาะ
พี่บินบรรลือฤทธิ์ก็ลงไปช่วยพี่น้องที่แพร่ที่น่านอยู่ครับ
สงสารเนาะน้ำท่วม
อืม
ไฟไหม้ยังเหลือกี่ดินน้ำท่วมแบบ
ก็ขอให้กำลังใจ
หมดคือกันนะ น้ำท่วมนะ
พี่น้องชาวเหนือทุกท่านเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
พี่บินบรรลือฤทธิ์ก็ลงไปแล้วก็ขอให้
ขอให้
ขอกำลังใจให้กับ
ชาวเหนือทุกคนนะ
พี่บินบรรลือฤทธิ์ด้วยครับ
สู้ๆนะคะทุกคน
ตอนนี้เราอยู่ภาคอีสานทุกคนสู้ๆนะครับ
ที่ประสบภัยอยู่ก็ขอให้ สู้ๆนะคะ
แม่เป็นกำลังใจให้เด้อ
พวกเราทีมงานไก่ทอดเป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ
อืม ขอให้ ขอให้ ทุกสิ่งทุกอย่างผ่านไปไวๆนะครับเร็วๆด้วยอืม
ใช่ค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ
ผ่านไปด้วยดีนะคะ
เราติดตามข่าวทุก ทุกวันทุกวันเลยครับ
จนเขาน่ะ จนเราเขามูจะซอยจังไหนเลย
อืม ยุ่ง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  อืม
แบบว่าอืม
โอ้เป็นยุ่งคือกันเนาะ
อืมมาตีรู้แต่ยุ่งมาติดกันเนี่ย มันก็บ่หนี
ยุ่ง ยุ่งตัวใหญ่เนาะ
ตีใส่กันเปี้ยเปี้ยสองบาทมาตัวคือมึนเนี่ยยุ่งตัวน่ะ
โอ้ย
อืมไม่ไม่ให้เนี่ยว่าล่ะบาปบ่แพ้บุญเป็นนั่นล่ะอืม
ยุ่งเจ้าหน้าผากอ่ะ
อืมอืมอืม นั่นล่ะ
อืม
อืม เอาเอาเอาซ้ำฟาดมันรถเนี่ย
ยุ่งเจ้าหน้าผาก
บ้า ยังไงยังไงก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่ เขาดูเขาชมเราแต่ว่า ขอส่งกำลังใจตรงนี้ไปถึง
ภาคเหนือด้วยค่ะภาคเหนือ
พี่น้องภาคเหนือด้วยนะครับ แล้วก็ถึง
ค่ะ
พี่บินบรรลือฤทธิ์ด้วยที่ไปช่วยพี่น้องที่โน่น
เจน สาวเจนก็เป็นคนเหนือนะเจ้าเป็นคนแป้เจ้า ขอให้คนแป้
เราขอให้กำลังใจทุกท่านนะครับ
ทุกคนภาคเหนือทุกคน สู้ๆนะคะ จะผ่านพ้นวันนี้ไปด้วยกันเนอะ ผ่านพ้นไปด้วยกันนะคะ
ขอให้สู้ๆอดทนไว้นะครับ คงไม่นานหรอกก็คงจะผ่านไปด้วยดีนะครับ
เจ้าขอให้ผ่านไปเร็วๆเนาะ
ขอบคุณทุกกำลังใจแล้วเราก็จะส่งกำลังใจต่อไปอีกครั้งหนึ่งครับผม ขอบคุณมากๆเลยที่ ที่ดูเรา นะครับแล้วก็ขอส่งกำลังใจต่อไปด้วย
กินทุกอย่าง นะ
สู้ๆนะเจ้า เจ้าเหนือทุกคนสู้ๆเจ้า มันจะผ่านพ้นไปด้วยดีเจ้า
สาวเจนเป็นคนเหนือนะครับสาวเจนเป็นคนภาคเหนือ โอ้อู้เหนือได้เก่งมากเลยครับ สุดยอดถูกต้องเลย แต่ว่า สาวเจนมาได้มีมีแฟนที่ภาคอีสานท่าที่ธาตุพนมนะครับ ก็ขอส่งกำลังใจให้ด้วย
เจ้า ขอให้ผ่านพ้นไปเร็วๆนะเจ้า เป็นห่วงทุกคนนะเจ้า เป็นห่วงทุกคนเลยเจ้า
ไปนำเนื้อกับทีไรลงผักกลางนั่นเนาะ
แมน
อยุธยาแล้วหลับ รับเต็มๆ อยุธยา สิงห์บุรีอ่างทองลงมาถึงอยุธยาถึง
อืม
เจ้าพระยาแล้วถึงลงทะเลแล้วกรุงเทพแล้วหลับ
เป็นห่วงทุกคนนะคะดูแลสุขภาพ
เขาเขาภาคกลางคงสิเกี่ยวเนาะถึงน้ำมาเนาะ
สุขภาพด้วย
ไปเงินเขาโฆษณาเกี่ยวเขาอยู่ บอกให้เสงนะโฆษณาเกี่ยวมัน
งานมาแล้ว ขอบคุณค่ะ
มากินข้าว
มาเอิญมากินข้าวกินน้ำ
พี่ไลล่ามาจ้า
ที่ไหนล่ะมา
ข้าว ข้าวไร
อีข้าวป้า
ตามกินข้าวเลยเมื่อไหร่
แป้งเบอร์เขียวกันเนาะกินข้าว
ข้าว
กินข้าวเลย มานั่งข้างร้านปะ เก้าอี้นั่ง
มี
ฮะ
หนีออกจากเรือนเบื่อ
เอา
มาคุณเขามา
เหลืออะไรเหลือ
กินตำม่วงน่ะ
อย่าปากอย่าปาก
นี่ แบกเสียมตีข่อยยาเมื่อยา มามา มาจอบที่สุดนะ
มาให้มามาใคร เจ๊เจ๊
อืม ฮะ
ฮะ
มา
มา
ไปนะ
มามาไหน
เอาเทเอาไป
ไป
เอาไปหามันกินนะหรอก
ขอบคุณมากนะคะสำหรับคลิปนี้อ่าหนา
มันกินวะ
โคตรของมัน
แม่แดงหมดเลยแบบนางตากแดดขายของข้าว
โคตรเร็วเจ็บเดี๋ยวตัก
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากติดตาม
ลองติดตามด้วยนะคะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
จ้า
แต่อย่าลืมนะครับขอให้กำลังใจคุณบรรลือฤทธิ์ด้วยที่ไปช่วยพี่น้องภาคเหนือเรา
จ้า
อืม
ขอบคุณมากจ้าขอบคุณนะคะบ๊ายบายจ้า
บ๊ายบาย
เป็นกำลังใจให้นะคะ